ผลงานภาพยนตร์โฆษณารอบชิงชนะเลิศ True Young Producer Award 2007 หัวข้อ ร่วมกันลดวิกฤตภาวะโลกร้อน1 ใน 10 ทีมได้แก่ ทีมไกลออกไป จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
รีบกดเงินเร็วๆรีบหนี
My attic. I can't take it anymore. The water's up to my neck. I don't think my attic. I can't.
แค่เนี้ยโลกคงไม่ร้อนขึ้นหรอกมั้ง
ก็แค่เนี้ยแหละที่ทำให้โลกร้อนขึ้น ปัญหาโลกร้อนแก้ได้อยู่ที่ใจคุณ
ร่วมให้คะแนน รางวัล Popular Vote ได้ที่ uploadsquare.truelife.com ตั้งแต่วันที่ 16-21 พฤศจิกายนนี้ ดำเนินโครงการโดย True Visions สมาคมโฆษณาธุรกิจแห่งประเทศไทย ร่วมให้โอกาสและพัฒนาเยาวชนโดย True ปลูกปัญญา ปลูกความรู้สู่อนาคต